การแก้ปัญหาของประเทศเราจะต้องวางกรอบการแก้ไว้อย่างไรเราจะใส่โครงการอะไรเข้าไปเนี่ยเราจะต้องมีทิศทางก่อนเศรษฐกิจเติบโตต่ำสิ่งที่สะท้อนได้ชัดเจนเลยครับก็คือหนี้เยอะร้านค้าขนาดเล็กหรือ เอส เอ็ม อี หนี้เยอะ เป็น เอ็น พี แอล ขนาดกลางขนาดใหญ่ยังไม่เป็น ถ้าไม่ทำอะไรเดี๋ยวก็เป็นครับ ฉะนั้นเวลาเราแก้อะไรในวิกฤตเนี่ยผมก็อยากยกตัวอย่างเปรียบเทียบเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด หรือ สองพันห้าร้อยสี่สิบ หรือที่เรียกว่าต้มยำกุ้งวิกฤตครั้งนั้นเกิดขึ้นอย่างกระทันหันก็จะมีคนบ่นว่าทำไมไม่แก้ปัญหาเวลาการจะแก้ไขปัญหาเนี่ยมันต้องไปฟื้นฟูก่อนนะครับฟื้นฟูให้อยู่ในสภาพที่พร้อมจะสร้างมันเราก็สามารถจะวางแผนสร้างมันได้ตั้งแต่วันนี้เพราะฉะนั้นผมอยากจะเรียนว่ารัฐบาลนี้วันนี้ต้องตัดสินใจครับเวลารอไม่ได้ เราก็จะใช้พีเรียดของการฟื้นฟูและการสร้างมันขึ้นมาใหม่พร้อมๆกันโดยมองดังต่อไปนี้ท่านเห็นว่าแก้หนี้ไม่ได้สักทีแต่ผมอยากจะให้ตัวเลขสักสองสามตัวนะครับตัวเลขมันอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ตัวเลขนี้ท่านยังไม่สามารถแก้ให้มันลงมาได้แน่นอนจนกระทั่งระดับของเศรษฐกิจมีการกระเตื้องและสร้างความมั่นใจได้ข้อที่สองนะครับถึงแม้จะเป็น เอ็น พี แอล แต่หลายสั่งได้รับการปรับโครงสร้างหนี้อยู่ในระดับที่พอใจสิ่งที่เราจะทำต่อไปเราได้ทำทางภาครัฐแล้วจริงๆแล้วเรามีหนี้ส่วนที่เขาเรียกว่าต้องพึงระวังภาษาอังกฤษเขาเรียก special mention แต่ผมอยากจะเรียนนะครับว่าในหลายเดือนนี้ได้มอนิเตอร์แล้วถึงแม้ว่าตัว เอ็น พี แอล เนี่ยจะอยู่ที่ระดับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตามแต่ special mention หรือคือตัวที่จะมาหนุนให้ไปเป็น เก้าสิบห้า เนี่ยวันนี้เริ่มหยุดละและเริ่มติดลบละเพราะเราได้เข้าไปทำในอย่างบริษัทบันการเงินภาครัฐโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อยู่อาศัยให้ท่านสามารถมายืดได้ไม่ต้องเป็น เอ็น พี แอล มายืดหนี้ได้ถึงอายุ แปดสิบ ดอกเบี้ยเนี่ยไม่ต้องจ่ายก็ได้หนึ่งปีแรกเงื่อนไขผ่อนปรนถ้าท่านจะสำคัญทำกับสถาบันการเงินของภาคเอกชนจะปล่อยให้เขาแก้ไขโดยข้างเดียวโดยวิธีภาครัฐไม่ได้เพราะนั้นรัฐจะต้องมีมาตรการด้วยนะครับว่าเราจะเข้าไปเป็นหนึ่งในผู้แก้ไขอย่างไรเพื่อจะดึงเอาหนี้เสียมาไว้ข้างนอกเมื่อทุกอย่างเอามากองไว้ข้างนอกถึงแม้หนี้จะไม่ลดแต่คนที่เป็นหนี้จะหายใจได้บ้างอันที่สองนอกจากจะแก้หนี้แล้วอยากจะให้ลดรายจ่ายนะถึงแม้ว่าภาครวมแล้วค่าเงินเฟ้อบ้านเราจะต่ำณบัดนี้ยังไม่ถึงจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์เลยแต่ต้องคิดนะครับค่าเงินเฟ้อที่ต่ำเกินไปนี้จะมีผลอีกข้างหนึ่งครับในประเทศมีสองภาคครับคือภาคหนึ่งคือผู้บริโภคอยากได้ของถูกอีกภาคหนึ่งคือผู้ผลิตก็อยากได้ของไม่ถูกเกินไปนักถ้าท่านของถูกเกินไปอีกภาคหนึ่งก็จะแย่ดังนั้นจึงไม่แปลกใจที่ภาค เอส เอ็ม แอล เราวันนี้ภาคผู้ผลิตเนี่ยก็ขายของไม่ค่อยได้พอถ้าเราเขียนว่าเราจะลดรายจ่ายเนี่ยเดี๋ยวมันจะนำไปซึ่งโปรเจกต์เยอะแยะเลยครับรายจ่ายประชาชนมีอะไรตัวที่หนึ่งพลังงานซึ่งนำไปซึ่ง utility หรือการใช้ไฟฟ้าตัวที่สองคือการโดยสารประจำวันโดยเฉพาะของคนกรุงเทพผมอยากจะยกตัวอย่างจะลดค่าพลังงานยังไง ผมอยากจะเรียนท่านครับไม่มีใครแก้ไขค่าราคาพลังงานลดลงได้เพราะราคาพลังงานเนี่ยของบ้านเราเนี่ยเรานำเข้า เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ในเชิงของน้ำมันและเรานำเข้ามากกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาก๊าซธรรมชาติซึ่งเป็นทั้งหมดท่านจะแก้ได้อย่างเดียวเท่านั้นคือไม่เก็บภาษีเลยซึ่งแต่ไม่ได้โครงสร้างบ้านเราวันนี้นะงบเราติดลบอยู่ถ้าท่านไม่เก็บภาษีเลยท่านจะหายไปอีกเกือบ สามแสนล้านแค่สองปีเท่านั้นไม่ต้องแล้วครับปีหน้านะท่านจะเห็นตัวเลขหนี้สาธารณะขึ้นเกินเจ็ดสิบฉะนั้นอันนั้นไม่ได้เราต้องยึดไปก่อนแต่วิธีที่จะทำเรื่องพลังงานเนี่ยท่านต้องคิดสองวิธีครับหนึ่งความมั่นคงสองราคาระหว่างพลังงานเนี่ยความมั่นคงกับพลังงานเราเลือกอะไรครับเราเลือกความมั่นคงคือต้องมีใช้ระหว่างราคาแพงถูกนี่เป็นเรื่องที่สองท่านไปซื้อมาก็คือราคาตลาดโลกยังไงก็ลดไม่ได้ครับผมคิดว่าของที่ยังเหลืออยู่และไม่สามารถนำขึ้นมาได้ก็ไม่อยากจะบอกว่ามันยังมีปัญหาในเรื่องของการ disputed นะครับแล้วว่าเป็นดินแดนของใครแต่ผมอยากจะบอกว่าเรื่องดินแดนคงไม่จบแล้วครับ ถ้าเราสามารถแก้ไขปัญหาสิ่งที่เรามีความเห็นต่างกันในเรื่องดินแดงเราไม่ต้องจบก็ได้ครับคุยกันด้วยสถานชั้นเพื่อนบ้านแล้วพยายามทำเอาข้างล่างขึ้นมาใช้นั่นคือสิ่งที่ท่านจะเป็นเจ้าของด้วยคือความมั่นคงสองได้ราคาด้วยนำไปซึ่ง ยู ที ที่ที่ลดผมคำนวณคร่าวๆครับไฟฟ้าต่ำกว่าสามบาทห้าสิบแน่นอนเรื่องถัดมาท่านจะลดค่าใช้จ่ายคนเดินทางในกรุงเทพทุกวันนี้ทุกคนใช้รถหมดแล้วครับเพราะนั้นเราก็ถึงคิดถึงเรื่อง mass transit เป็นไปไม่ได้เลยครับถ้าท่านต้องตั้งสร้างรถไฟฟ้าเนี่ยต้องต้องเก็บอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับผมบอกให้เลยถัวเฉลี่ยอย่างน้อยต้องเก้าสิบบาทขึ้นไปแต่สิ่งหนึ่งที่มันซ่อนอยู่ภายใต้โครงสร้างของบ้านเราก็คือโครงสร้างใหญ่ๆเนี่ยรัฐได้ลงทุนไปแล้วนี่ สิบสองจุดเก้า สิบสอง ล้านล้านนั้นอยู่ในโครงสร้างของ mass transit ซึ่งเราอยู่แล้วผมอยากจะเรียนว่าผมดูตัวเลขแล้วใกล้หนึ่งล้านล้านขณะที่เอกชนลงทุนประมาณ สองถึงสาม แสนล้าน แล้วก็เดินรถอยู่ได้สัมปทานดังนั้นถ้าเราคิดว่าหนี้ก็เกิดหนี้แล้วเราพักเอาไว้เพราะยังไงเราก็ต้องชำระเราดึงเอาสามแสนล้านมาจัดการบริหาร ผมเชื่อว่าเราสามารถจะดึงค่าโดยสารลงมาได้อย่างมีสาระสำคัญอันนี้ก็คือวิธีคิดเหมือนกันเรื่องที่สองท่านก็จะบอกว่าวันนี้เราเป็น Old Production Platform ผมก็อยากจะเรียกว่าถึงแม้ว่าจะเป็น Old Production Platform เรามีธุรกิจเก่าซึ่งลงทุนส่วนใหญ่ที่ Eastern Seaboard แถวระยองลงทุนไปหลายสิบล้านล้านครับพวกนั้นยังมีอายุขัยอยู่บ้างอย่างน้อยก็ยี่สิบปีบวกลบก่อนที่จะถูกทดแทนด้วย New Production Platform ดังนั้นผมคิดว่าของเก่าเนี่ยนะครับเราก็คงต้องเอาขึ้นมาปัดฝุ่นดึง S-curve ขึ้นมาแก้ประสิทธิภาพขึ้นมาทำที่ทำได้เพราะยังมีสินค้าที่ยังเป็นต้องการของโลกโดยที่เป็นเงินลงทุนเก่าทีนี้ก็มาพูดถึงเรื่องระบบงบประมาณโดยกว้างๆนะเมื่อเราเห็นสิ่งเหล่านี้เอาเงินที่ไหนมาใช้ ผมอยากจะบอกเลยครับ Fiscal Space หรือว่าเงินคงคลังเนี่ยมันน้อยเหลือเกิน วินัยการเงินการคลังทำให้เราจะต้องเฝ้าตัวเองนะครับไม่ให้หนี้สาธารณะเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เป็นต้น สิ่งต่างเหล่านี้ทำให้ข้อจำกัดของการใช้เงินมีมีเยอะดังนั้นสิ่งต่างๆนี้เราก็จะมานั่งดูว่าจะทำอย่างไรให้เกิดการลงทุนในภาคเหล่านี้โดยไม่ใช้เงินของเราให้มากที่สุดเมื่อท่านเห็นสิ่งเหล่านี้ท่านจะเห็นว่าสังคมประเทศไทยเนี่ยจะเข้าไปสู่ Digital Economy ก็แปลว่าเราจะต้องทำให้ประชาชนมีความรู้จักต่อไปนี้เราก็จะเข้าสู่สังคมของดิจิทัลเพราะฉะนั้นการที่เราให้เขาได้ใช้สิ่งที่เป็น basic ที่สุดใช้เงินการการโอนเงินผ่านระบบเหล่านี้น่าจะเป็นการเรียนรู้และ educate ที่ดีที่สุดแต่วันนี้เนี่ยสิ่งเหล่านี้มีอยู่แล้วแต่เป็นระหว่างประชาชนกับสถาบันการเงินมีการแลกเปลี่ยนบนแพลตฟอร์มอยู่แล้วแต่สิ่งที่ดีที่สุดก็คือนโยบายภาครัฐที่จะเกื้อหนุนช่วยเหลือหรือสนับสนุนประชาชนไม่มีช่องทางนั้นดังนั้นเราจะต้องมีแพลตฟอร์มของตัวเองแพลตฟอร์มทางรัฐดังนั้นนั่นคือวัตถุประสงค์ที่ใหญ่ที่สุดของการไปข้างหน้าในเมื่อแต่ละคนเนี่ยจะมีช่องทางติดต่อกันและก็ควรจะมี wallet เป็นของตัวเองด้วยทีนี้การที่พูดถึง Open Loop เนี่ยมันก็เป็นการสร้างอะไรครับเราจะสร้างให้ความสม่ำเสมอหรือคือความเสมอภาพและโอกาสของธุรกิจเนี่ยเท่าเทียมกันทุกวันนี้ถ้าเผื่อผมบอกว่าผมไม่ใช้นี้ผมใช้เป๋าตังขออนุญาตนะครับที่ใช้เรียกอย่างนี้ก็หมายว่าผมใช้บริการกรุงไทยถ้าผมไปใช้พร้อมเพย์ก็ใช้บริการคนหนึ่งทำไมเราไม่ไทยให้ Open Loop ให้ทุกคนมีโอกาสมาเชื่อมแต่สิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ทำได้ไม่ง่ายนักเมื่อมีหนี้ทุกคนหายใจไม่ค่อยออกไม่ค่อยสะดวกแล้วก็ผมบอกว่าแก้หนี้ก็คือสิ่งที่ทำก็คือว่าการเติมเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจนั่นเองแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ต้องคำนึงถึงเงินในกระเป๋าคำนึงถึงความพร้อมของระบบคำนึงถึงงบประมาณที่เราได้รับการอนุมัติช้าหรือเร็วต่างๆเหล่านี้เป็นองค์ประกอบของการตัดสินใจว่าเราควรจะไปอย่างไรดังนั้นผมเลยอยากเรียนตอบสมาชิกผู้ทรงเกียรติว่า เราได้คิดแล้วนะครับจะทำให้เร็วที่สุดแล้วก้อนแรกนี้น่าจะเป็น หนึ่งหมื่น บาทได้ดูรายชื่อแล้วนะวันนี้ได้ประมาณ สิบสี่จุดสอง เศษๆนะครับล้านคนก็คือน่าจะประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าล้านเราได้เช็คแล้วนะวันนี้ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วดูผมได้ทบทวนพร้อมกับทีมงานนะครับเราน่าจะสามารถที่จะกดปุ่มเคาะระฆังให้เงินก้อนแรกไหลในวันที่ ยี่สิบห้า โดยประมาณ นอกเหนือจากพิจารณาเรื่องความพร้อมของเงินพร้อมอะไรเรายังให้ความสำคัญว่าเนื่องจากเรามีงบประมาณที่จำกัดอย่าให้ความสำคัญของการใช้งบประมาณโดยเฉพาะอย่างยิ่งในงบกลางเนี่ยให้กับการปรับปรุงโครงสร้างที่เป็นจุดอ่อนแอของประเทศก่อนเราให้ความสำคัญเรื่องนี้เพื่อมองการเจริญเศรษฐกิจในระยะปานกลางระยะยาวถ้าเรามองทั้งหมดภาพนี้เราก็เห็นว่าเราต้องมี flexible หรือมีความยืดหยุ่นของแผนที่จะทำโปรเจกต์นะครับได้ตลอดเวลาสถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาก็ต้องขอเรียนนะครับว่าว่าเราต้องเปลี่ยนไปสำหรับโปรเจกต์เนี่ยผมอยากจะเรียนว่าในเฟสต่อไปในการทำงานเมื่อเรามี vision แล้วเรามี direction แล้วเราก็คงต้องเอา vision นั้นไปกำหนดชื่อให้ชัดเจนว่าเรามีโปรเจกต์อะไรเรามีแผนงานอะไรที่สำคัญนะครับแล้ววันนั้นประชาชนและก็ท่านผู้มีเกียรติคงได้รับทราบนะครับก็เป็นจุดที่ท่านจะสามารถมอนิเตอร์แล้วก็ดูผู้ที่รับผิดชอบได้ต่อไป